กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเตียงก็สิเข้าไปทางบ้านกลางใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยบ่าวเตียงสิซื้ออันสังกะสีเข้าไปให้อันน่ะสาวใหม่เนาะที่เพิ่นอยู่อันน่ะเฮือนที่เฮ็ดบ่แล้วนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็เลยอันนั้นบ่เตียงมีโอกาสไปทางนั้นก็เลยสิซื้อสังกะสีไปให้เลาเพราะว่าได้รับปากเลาแล้วว่าสิซื้อสังกะสีไปให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคบ่เว้าหลายใจกันทางพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันเลยว่า ครอบครัวเราสิอยู่เฮือนหรือบ่หรือว่าเรามีเวียกมีงานไปทางใดก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ยบ้านกลางใหม่เมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะบ่เตียงไปฮอดก็ค่ำๆนี่แหละมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพื่อไปฮอดเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องโอเค พ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอด เฮือนเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เด็กน้อยก็กระปั๊มอยู่พี่น้องคือเก่าเนาะ โอ้สบายดีล่ะ บ่ได้ไปหาหน่อไม้หน่อตอกบ่มื้อนี้ ฮะห่านไปไสได้ บ่ได้ไปหาหน่อไม้บ่ ไปขายแล้วเบิดแล้วบ่ล่ะ
หมด
เบิดแล้ว
เด้อ
ได้เท่าไหร่มื้อนี้
50
ได้50โอ้เก่งแท้ ได้จักถุงอันน่ะ
10 ถุง
10ถุง ขายถุงละ 5,000 บ่เดี๋ยวนี้ ถุงละ 10,000 บ่ได้ขายแล้วบ่ เจ้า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  โอเคซะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปหาเราก่อนสักเล็กสักน้อยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ไปโธ่ ผู้สบายดีสบายดี ใส่ส่งก่อนนี่ใส่ส่งก่อนโอ้ยเจ้ยบ่ได้บ่ได้แบบนี้บ่ได้ เห็นมักกะลอยบ่ได้เห็นมักกะลอย บ่ผ่านบ่ผ่าน <laughs> โอเคเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ขั้นใดง่ายมองไม่อันนี้เนาะ สบายดีก่อน ไว้สบายดีสบายดีบ่ให้นบไว้นบไว้ก่อน ตะกู้ตะกู้ตะกู้ บอกว่าฟังความบ่ให้มื้อนี้
นอบไหม นอบนอบ
นบงามๆนบแม่
มาที นอบแล้วกันนอบ
ไว้
นอบกันนอบ นอบไว้กัน
โอ้สายมึน
นอบกัน
พี่น้องเอ้ย
นอบได้
เอาขนมกับนมนี่
ใจ
โดยเอาอย่าญาติกันอย่าญาติกันอย่าเฮ็ดแบบนั้น
อย่ามีอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้ออย่ากัน
นั่งลงเอาคืนได้นี่ เอาตีกันนึกกระทึก
กันแล้วบัดนี้ตายแล้ว
แบ่งกันแบ่งกันเอามาทำกันอยู่ ปันกันปันกันปันกัน
โอ้ยคนไหน
แกะขนมนะแกะเนาะขนมกับคนละห่อก็ได้แล้วก็อันนั้น ให้คนละแพ็ครถ จะเอาตัวใดก็ได้
แกะได้เอาแกะ
พี่น้องเอ้ย
มา
โพดโพ
โหดนะเช็ดไม่ได้
สายมึนนี่ดอก หากมาตามน้ำบ่เมื่อกี้นี่
โดยมาแต่ดำหน้าแล้วก็
ดำนา
โดย
นาเจ้าของนะบ่
บ่เจ้าของบ่มีนาเด้
ดำนารับจ้าง
โดย
เดี๋ยวขอโทษเด้อ เพิ่นจ้างมื้อเท่าไหร่เนาะอยู่พี่
40
มื้อละ40 ไปเบิดกูคนบ่
โดย ฮะ
ไปดำเบิดกูคนบ่
โดย
โอ้โดย
มาแม่แกะ
5 โมงบ่เพิ่นเลิก
4 โมง
4 โมงโอ้ธรรมดาอยู่เนาะ4
โดย
โมงก็เลิกแหละ
แล้วก็เพื่อย่างมาแต่นาเด้
โดย
อาบน้ำเพิ่นหั่นเพิ่นตรงเอาไว้แล้วก็อาบเช่นได้บ่มีน้ำบ่มีในนี่
น้ำเจ้าของบ่มีเนาะ
บ่มี อ้าวกัน
เอากิน
อ้าวจ้ากัน
อย่าดื้อเด้อให้นั่งอยู่
เรียนแถวอยู่ เรียนแถวเลยขนมนี่กะ
โอ้ต้องเรียนแบบนี้
โดย
เรียนเพื่อหยังอันนี้
อ้าวเรียนเพื่ออ้างหมู่ไปจักแล้ว
เพื่ออ้างหมู่ โอ้ยายว่าเจ้าของได้กินเหรอบ่ ผู้จุลุ่มผู้กะ พี่น้องเอ้ย เป็นแถวอยู่
อ้าว
เอา
น้ำในพื้นไผ่ก็บ่มีโก้ย เช็ดได้อยากได้อยู่แต่มันบ่มีหาเงินก็บ่ได้นี่
เจาะน้ำบาดาลนี่เพิ่นเจาะให้เท่าไรอยู่ทางบ้านพี่เนาะ
เดี๋ยวนี้มันแพงแล้วก็ได้อยู่ดอก2 ล้านประมาณนั้นแหละ
2 ล้านกีบ
โดย
โอ้
แต่ว่าเราบ่มีเงิน
โดย บ่มีเงินบ่มีคำฮอด2 ล้านพุ่นแหล้วเนาะ
โดย คันมีอยากได้แล้วขนาดเฮือนนี่อยากเฮ็ดใหม่ก็บ่มีเช็ดได้ อยู่แบบนี้แหละอันนี้ก็ปีหน้านี่บ่ได้อยู่หยังแหละได้มางแล้วมางแล้วก็แห้งก็แตก
มันบ่ไหวเลยเนาะมันดอกเบิดเลย
โดยดอกมันเลยได้พื้นนี่
โดย
ตอนนั้นหันฝนตกนี่มันพือออกหมดเลยอันนี้ค่ะ
โอ้
แล้วการนี่หันตอกไม้อันนี้หันแผ่นนี่ มันอันนั้นหมดเลย
โดย กินข้าวกินน้ำเลยบ่มื้อนี้
ยังหักกะมาเด้
ต้องเว้นนะเพิ่นหาหยังสู่กิน
แกงหน่อไม้มื้อนี้ค่ะแกงหน่อไม้ไล่กับใส่กระดูกหมู
เทกระดูกหมู
โดย
เพื่อข้าวกับเพิ่นเลี้ยงบ่
โดยเลี้ยง
ใครอยู่ซะไปเกือกขี้ตมน้ำกันพุ่นแหละนี่กะเนาะ
แม่นแล้วบ่มีผู้เอาเด้ไปนำกันแล้วว่าว เสร็จนี่ได้
ผู้มีนักเลงพี่น้องก็คึงต้อง ป้าใหญ่มากนี่นักเลงคุ้มซอยเด้อนี่
ตายแล้วแม่นี่แห้งกระแตกและทุกนี่เสร็จนี่ได้เป็นนักเลงกะ
<laughs> พี่น้องนี่เนาะ
โดย
บ่จักคำเว้าแหละเนาะมันได้เป็นแหละพี่น้องเอ้ย
อ่านเบิ่ง
ผู้ บ่ได้ย้านไผเลย
ขนาดว่าไผก็บ่มีแล้วไตตะเกียงแล้วก็ เวลาไปการกับมาไพ่หน่วยเดียวแล้วก็พวกไปการกระตอกกระแตนแล้วก็อยู่มืดนี่แหละ
บ่มีหยังเนาะเจ้าของ
โดยบ่มี
เออ
เสร็จนะได้
โดย
หาเงินหาคำก็มันบ่ได้หาอยู่แต่มันบ่ได้นี่
พอได้จะซื้อข้าวกินน้ำกินเนาะ
โดย
เฮ็ดบนอยู่บนนอนมื้อนั้นอันนั้นน่ะบ่ห่มแล้วบ่ผ้าใหม่
ยัง
แพงไว้เทิงพู้
ห่มผ้าก็ แพงแล้วว่าแน่บ่มีเนาะคันมีก็บ่ได้แพงคือกันอันนี้บ่มีเฮาแพงเอาไว้เช่นได้
บ่ เออเอาไว้ยิงก่อนเนาะ
โดย
บ่ได้แต่ให้ได้แต่ห่มพี่น้องเอ้ย
โดย
เออ
ขนาดขุก็บ่มีหม้อก็บ่มีนะบ่มีหมดอยู่แบบนี้คือเจ้าบ่เห็นนี่แหละ
โดย
บ่มีหมดอยู่แบบนี้เช่นได้
โอ้ โอ้
เบิ่งฮะ
กระทึกดึงน้องผู้ นั่งอยู่ในห้ำนั่งอยู่ใน
ตะโกมาละแล้วตะโกกัน
ตะกู้ตะกู้ตะกู้
ตะโกกันโนโนโนกันโนกันโนจ้ากันหนูขายได้แต่หนูกอบจะลวดได้กัน
ไว้เอ อ
ถึงเจ้า กันลวดกัน
<laughs> สายมึนขนาด <laughs> ใช้ผัวเจ้าสายมัน
อยู่ตารางหั่นเด้
โอ้
ฮะโกนางก็บังว่าชงชินุ่งก็บ่มีฮะโกยความทุกข์นี่เช่น้ได้
บ่ โอ โดย
ไผบ่ฮู้ไผความทุกข์นี่ หามีแต่ชื่อฮันเด้อยู่ตาราง
ใช่ฮะ เบิ่งขึ้นมาเบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อหาจะเห็นเด้
สาดองไปละเอ้ย
<laughs> เนาะ
โดย
อ่ะสบายดีไอ้
นบเด้อนบหอในสบายดีเมียดชาติเพื่อตาราง
โด ย ไปเอาอันไปดึงเอาสังกะสีมาเลยก็ได้ เอาซื้อมาให้เจ้าหั่นแหละ พี่น้องเอ้ย อุ้ยส่งใส่เพชรตะโลพุ่นน่ะใส่เพชรหั่นน่ะ
บ่มี
ปาเธอเอาชั้นไว้หั่นก็ได้ แล้วเจ้าใส่เป็นอยู่ว่ะ ใส่เป็นอยู่เนาะตอกแค่นี้
ตะปูก็บ่มี
ใส่พออันนั้น หาลืมซื้อตะปูมาให้เลย
<laughs> คือกะ
มีอยู่บ่ในบ้านนี่เพิ่นขาย
บ่มีได้ คือก้าวแล้วตะปูก็บ่มี
โดย ลืมซ้ำพี่น้องลืมซื้อตะปูมาให้เรา แล้วเฮาสิเอาเงินให้ได้ถ้าเจ้ามีโอกาสไปอันนั้นน่ะก็ฝากคนไปซื้อให้ก็ได้เนาะ
โดย
เดี๋ยวเฮาสิปะเงินไว้ให้
อันนั้นล่ะ
ขึ้นมาพี่ดูหายขึ้นมานั่งพี่ดูหาย ก็ได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นพี่น้องเนาะ
อย่าจะเปียวลานไหนแต่ออนนี่ล่ะ
พี่น้องเอ้ยหากมาตรำหน้าน้ำกันบ่
โดย
โอ้ย <laughs> ส่งก็ส่งแล้วก็บ่มี <laughs> โอ
แน่บ่มีนี่แหละวะ
้
คือว่าไพ่เลยอยากเฮ็ดแบบนี้บ่คันลงก็มีหั่น
ยเด้อ โดยพี่น้องเอ้ย เจ้าชื่อหยังนะอ้าย ทิศ
โดย
โอ้อายุจักปีเนาะ ประมาณ 23 ปี
โน 23 ซ้ำไป <laughs> แต่มินเอาไก่บอลเจอ28
ประมาณ20ปลายนี่แหละเนาะ
โดย
โอ
กว่าแล้ว 23หั่น
้ โดย
แต่ว่าบ่จื้อปานใดเด้แต่เขาเฮียนยังแค่แน่อันนี้โอ้ย
จำบ่ จื่อบ่ได้เนาะ
จำบ่ได้แล้วเสร็จได้
โดย ไปดำนำกันสองคนนี่ก็ได้80เนาะ
โดย โดย
ก็พอได้มาไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่บ่มีไร่มีนาเนาะ
โดย โดย
ก็ต้องไปหาลำนารับจ้าง มาไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
โดย
พี่น้องเอ้ย เจ้าน่ะเป็นคนบ้านนี้เนาะ
โดย
โอ้ โดยบัดอันเมียนี่อยู่บ้านอื่น
โดย
มาอยู่เรือนพี่
โดย
มีลูกสองสามคนเนาะ
โดย โอ
โอ้พี่น้องเอ้ย
้ยคนเอ้ย
แพเราก็ขาดเบิดเลย
แพ้เลย
เสื้อนี่โอ้เสื้อไทยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไทยก็เข้าให้
เพิ่นให้บ่
โดยบ่แม่นว่าเขาชื่อไป้แล้วเขาสงสารไปตลาดแล้วเขาให้
โอ เพิ่นให้
โดยว่าเอ้าให้ผัวเจ้าเมือนุ่งและส่งก็เขาบ่ได้ให้
ส่งน่ะบ่มีให้แต่เสื้อ
โดย
ก็ได้ใส่แต่เสื้อ
ใส่แต่เสื้อ
<laughs>
เสร็จได้
เนาะพี่น้องเอ้ย โดย
บ่มี หาเงินเป็นแสนหนึ่งแล้วก็ซื้อข้าว คำบอกไผบ่อยากซื้อให้ผัวส่งค่ะ
มันบ่มีแล้วเนาะ
โดย ไหนนะ
ข้าวเราเอามาให้รอบก่อนน่ะกินเบิดแล้วบ่
กิน ยังอยู่หั่นโดย
ยังอยู่บ่ โดย สิไปหาหยังมาสู่กันกินมื้อแลงนี่
จักและจักสิหาสั่งบางทีก็ตำบักพริกกินหั้นแหละ
แต่มากิน
บ่มีอาหารหยังแหละคำปานนี้แหละ จักสิหาไปสั่งแล้ว
โดย
หันอยู่กลางเว้นแค่แน่ว่าไปซับเอาหน่อไม้แล้วก็ ต้มไว้กิน
โต อึกกระทึกดึกนองอยู่
ฮะ
<laughs> ปันหมู่กินนะกว่าเฮ้ย กินผู้เดียว
หามันยิ้มอีกบัดนี้ฮะ
<laughs>
ดื้อดื้ออยู่ดำนาก็จักหน่อยลงขี้ต้มจักหน่อยขึ้น
บ่
โดย ไก่กับตัวเดียวนี่หัน
อันนี้ไก่นี่ตัวเดียวนี่บ่
<laughs> ขอเอานำข้าวเลยอยากชื่อกะบ่มีเงินชื่อ อยากเลี้ยงไก่กะบ่มีเงินชื่อเอานำข้าวใช่นะได้
โดจะเลี้ยงอยู่ไก่กาแต่บ่มีเงินเนาะ
ไก่กะบ่มี อยากเลี้ยงโดย แบบหมูแบก็อยากได้แต่บ่มีเงินซื้อใช่นะได้
มีแต่แนวอยากได้อยากมีแต่บ่มีเงินซื้อแหล้วเนาะ
หามันบ่ได้เด้
โดยคันซื้อข้าวนี่กระสอบเท่าไหร่เพิ่นขายอยู่บ้านนี่ เจ้าไปหามาเงินมาซื้อแต่เก่า
บางทีมันไม่ได้จุบเป็นกระสอบแล้วก็ซื้อเอาเป็นโลบางทีแสนหนึ่งก็จักโลแล้ว บ่จักคือกันแล้วค่อยก็
โอ้
บ่ได้ ซื้อเป็นกระสอบมีแต่ซื้อเอาเป็นโล
อย่าลิ้นห้ามอย่าลิ้นอย่าลิ้นอย่าลิ้นระเบิดมันแตกที่มือเด้อฮะ
เอากูกู
มันแตกเด้อ
ดื้อได้
ระเบิดมันแตกที่มือเด้อ
โอ้กินขนาด
โพดโพ
ว่ากิน กินแต่ขนมนี่จังหน่อยเป็นหวัดแล้ว
เอา <laughs> ที่เธอ
อ่านไก่กะ
กินอยังบ่ลวกมี ฮะ
กิน
กินบ่ นะบ่กินนี่บ่กินบ่ให้นี่
อ่าน บ่กินเขาบ่ให้
บ่ให้ได้บ่ให้ได้
บ่ฮู้จักความลาวจาว่าจาบ่มีบ่ จาบ่ต้มมีบ่ อ่านบ่ฮู้จักความลาว
บ่จักเนาะ
โดยยังบ่จักคันผู้เอื้อย
ที่ยืนอยู่นี่ฮู้บ่นี่ ความลาวนี่ฮู้บ่
ตอบโดคันฮูเลยให้เขาตอบ
จักบ่ล่ะ
<laughs> อ่าน
บ่จักเนาะ จักอยู่บ่มี จักบ่ <laughs> ส่วนหลายเพิ่นบ่ค่อยฮู้ปานใดเนาะ
โดย
โอเคพี่น้องเอ้ยบ่ยาวหาแน่อันน่ะเอามีมาให้เพิ่นแหน่
เอาเลยนอนเมียฮาลูกวนน่ะ
มีโตแกะหั่นนะ
ตีกูเอาไปเมีย
โดยพอได้มาให้เพิ่นต้มบะแลงนี่เนาะ
เอาบอกบัน
แม่นเอามาเบิดแหละมาเบิดแก๊สนั่นแหละโดย มานำกันสองคนเนาะเอ้านี่เด้อเพราะว่าแกะให้อันเพิ่นเด็กน้อยนำแน่ไปต้มกิน
โดย
ยอมกินเด้อ
โดย
<laughs> เอากับข้อยสิเอาเงินไว้ให้เจ้าอันน่ะ ไปซื้อเหล็กตะปูเด้อถ้าว่าพากไปก็ได้หรือว่า ถ้าอันน่ะมีคนไปเนาะมีคนไปตลาดตะลีข้อยก็ลืม
โดย
ชื่อนั้นชื่อนี้ผัดลืมพี่น้องเอ้ยเอ้า 100,000 กีบ กับเงินซื้อสังกะสอกสังกะสีกับเงินผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละเนาะ
เจ้า ขอบใจ
ขออันขอมกขอบใจให้เพิ่นแน่อันอวยพรให้เพิ่นแน่อันน่ะเว้าซั่นนี่แหละ
ขอบมกขอบใจหลายๆขอให้เจ้าร่ำรวยเด้อ
โดยนมมือแน่อ้ายนมมือแน่
ขอให้เจ้าอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ
โดย โดย
ขอบใจหลายๆ
เจ้าเจ้าเจ้า
เอาซะ
เอาบัดนี้ก็เดี๋ยวค่อยขอตัวเมื่อก่อนเด้อ
โดย
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อไหนสิแวะมาหาใหม่บักล่ะบ๊ายบายก่อนบักล่ะ
บ๊ายบายเด้อที
มื้อหน้าสิเอาส่งเอาเสื้อมาฝากเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้เสื้อผ้าบ่มีฮอดสิใส่เนาะพี่น้องเนาะ หนักหน่วงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย สังกะสีข้อยก็ซื้อมา5แผ่นมันเหลืออยู่ดอก
โดย
เหลือก็เจ้าอันน่ะมุงหยังก็มุงเนาะ
โดยโดย
เจ้า เอาละบ่าวกลับเด้อบัดนี้เด้อบ๊ายบายก่อน
โดยบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อที บ๊ายบายก่อน
<laughs> <laughs> สายมึน <laughs> ไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าเกือบกะยี่ห้อเดียวกันเบิดเลยอันนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย ดาวเทียมเบิดเลยก็คือกันเบิดเลยของบ่เตียง <laughs> ต่อ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เตียงก็ได้ เอาอันสังกะสีมาให้เราพี่น้องเอ้ย มามอบให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ยทางผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละเพิ่นได้ฝากเงินมาให้ไว้ให้เนาะเพิ่นว่าอยากช่วยไปก็ช่วย เห็นแก่สมมาพาควรเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็ <coughs> ขอโทษพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เห็นว่าสมมาพาควรแหละบ่เตียงก็เลยอันน่ะ เอา ซื้อมาให้เพิ่น5แผ่น5แผ่น 250,000 แผ่นหนึ่ง50,000เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยเอ้าก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเด้อเนาะ เดี๋ยวเอาอันน่ะขนมให้อันน่ะอีแจกขนมให้อีหละน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย หล่ามาพี่มาพี่ เดี๋ยวบ่าวสิเอาแจกขนมให้นี่ มาไว้มาไว้ มาไว้ <laughs> กินอยังบ่ขนม โดย มาอีหล่ามาพี่เจ้าน่ะมาพี่ มาพี่มายืนนี่ แล้วบ่าวมีผู้จับกล้องให้เอาบ่อันให้เจ้าแจกคนละอันคนละอันแจกหมู่เจ้าน่ะแกะมายืนพี่มายืนพี่ มาแจกให้หมู่เจ้านี่คนละอันคนละอันแจกให้รถ มาแจกให้ เอาให้เอาให้เอาให้ <laughs> ให้เพิ่นแจกกันเองพี่น้องเนาะบ่เตียงก็
เฮ้ยกูสบู่เริ่มเปลือกเอ้ย
โธ่สบู่
อืม
<laughs>
นั่น สบู่
แจกให้คู่กันเด้อแจกให้คู่กัน ผู้ใดได้ได้ก็ออกไปเด้อล่ะเด้อ ปันกันกินปันกันกิน
ยาเลย
อันนี้ล่ะเอาแจกกันผู้ใดท่านได้นะเอาให้ โดยผู้ใดท่านได้นะแจก
เออน่ะ
<laughs> ปันกันกินเนาะเพิ่นก็หากมาแต่หาหน่อไม้หน่อตอกพี่น้องเอ้ย
กูอย่าต้องมีกันในกำพาเด้อ
เอาปันกันกินปันกันกิน <laughs> ที่เหลือหันก็เจ้าเอาบัดนี้เจ้ากินเด้อบัดนี้ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ไปให้ไปหน้าบ่ล่ะหรือว่ามาแล้วบ่ มาแล้ว พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาหาก็มาแต่ให้แต่นามันค่ำแล้วตอนนี้ก็เนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาคือเก่าพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ขอตัวเวลาไปแล้วพี่น้องสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะอีหล่าบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย เนาะยังเฮามาเจอทีมงานขายหน่อไม้อีกแล้วอ้าวสบายดีสบายดี อีหล่านี่ก็ขายหน่อไม้บ่
โดย
สบายดีด้วยหานบมือดู มาแล้วบ่มื้อนี้ไปขายแล้วหน่อไม้
บ่ไปดำนา
ไปดำนารับจ้างบ่ ดำนาเอาข้าว
เอาเข้า
บ่มีข้าวกินบ่
มีเขา
มีแต่คนบ่มีข้าวบ่นำมื้อนี้ โดย
เอาเข้า
เบิ่งซะพี่น้องเห็นเนาะ เดี๋ยวเอาข้าวให้เพิ่นก่อน อึ๊บ เอา แบ่งกันเด้อ นี่เอาอันน่ะ เดี๋ยวเขาสิเอาถุงยางมาให้แล้วก็แบ่งกันสี่คนเจ้านี่อันนี้ไผนี่ลูกเจ้าบ่
บ่เฮามีแต่ลูกผู้ชายบ่มีแม่ลูกผู้หญิง
โอเค โอเคเดี๋ยวจะแบ่งกัน เดี๋ยวให้จะแบ่งกันเนาะสี่คนสี่พูดเนี่ยนี่ เอาถุงเนี้ย แกะแล้วปันกัน แบ่งกันสี่พูด เอาถ้วยมาด้วยหายืมถ้วยน้ำเพิ่นน่ะตักแบ่งกัน
มาหน่อยไปงานแน่
โดยโล 8,000 ผู้บ่เดิน
โดยโล8,000
เอาแบ่งกันแบ่งกันพอได้มากิน สองมื้อกินเท่านึง ก็โธ่พี่น้องเอ้ย
รับจ้าง
บ่มีข้าวกินกินแต่หน่อไม้ ปาโธ่ โดย เอาตักแบ่งกันแบ่งกัน แบ่งปันกันกินเนาะ ผู้ลูกเพิ่นก็บ่มีฮอดเสื้อผ้าใส่พี่น้องเอ้ย เอาโอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็ถ่ายหลายก็บ่ได้ เดี๋ยวอัน น้องน้อยเพิ่นปะเปยพี่น้องเอ้ย ก็บ่เตียงก็สิจบอีหลีแล้วพี่น้องนี่เนาะจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอเดินทางกลับแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ๊ายบายเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ย